สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวใบกระเพรานะครับ ก็มีไข่นะครับ มีหมูสับ เต้าหู้ ใบกะเพรา แล้วก็พริกหยวก แล้วก็มีเห็ดเข็มทอง กระเทียม ซอสฝาเขียวนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอานะครับ เอาซอสฝาเขียวลงไป แล้วก็เต้าหู้นะครับ แล้วก็หมูสับนะครับ ลงไปด้วย เห็นไหมครับ แล้วก็ตีนะครับ ตีให้เข้ากันเสร็จมาตั้งน้ำมันนะครับ แล้วก็เอากระเทียมลงไปกันนะครับ ดูนะครับ กระเทียมลงไป ตามด้วยไข่ลงไปเลยนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ไข่ลงไป แล้วก็เห็ดเข็มทอง แล้วก็พริกหยวกนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ตามด้วยใบกระเพรานะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ทำแบบนี้ง่ายๆนะครับ เมนูไข่ กลับมาก่อนนะครับ นี่กลับด้านบนลงไป แล้วก็กลับขึ้นมาอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ไข่เจียวใบกะเพรานะครับ เห็นไหมครับ น่าทานไหมครับ?